แย้มจากวิชานุสรณ์นามสุนทรสถานการศึกษา แหล่งความรู้ประสบการณ์เพื่อพัฒนา สร้างปัญญาเยาวชนและคนไทย สองโมงเช้า
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนวัดนวลจันทร์นะครับ ก็เป็นโรงเรียนที่คุณครูอำนาจเนี่ยบรรจุเป็นครั้งแรก โรงเรียนวัดนวลจันทร์ อยู่สำนักงานเขตบึงกุ่มนะครับ เราจะพาทุกท่านไปพบกับคุณครูท่านหนึ่งที่ ทำงาน ร่วมกับคุณครูอำนาจมานะครับ ในช่วงที่ท่านทำงานที่โรงเรียนวัดนวลจันทร์นะครับอ่ะเดี๋ยวตามมาเลยแล้วกันนะครับผม
สวัสดีค่ะ อำนาจจำได้ไหมเขานุกูลพวงมาลัย ครั้งแรกที่เจออำนาจนึกในใจว่าครูคนนี้หน้าตายจังเลย <laughs> หน้าตาไม่ค่อยยิ้มเลย
ครับผม
ถ้าพูดถึงความประทับใจกับอำนาจ
ครับอยากให้พูดถึงความประทับใจกับคุณครูอำนาจสักเล็กน้อยครับผม
ประทับใจอำนาจประทับเรื่องส่วนตัวเขามากกว่านะ
ครับ
ถ้าส่วนตัวเขาเนี่ยเขาเป็นคนประหยัด
ประหยัด
มัธยัสถ์เรื่องการใช้เงิน
ครับผม
เราเห็นเขาใช้เงินแล้วเราก็ชื่นชมกับเขาเขาประหยัดดีรู้สึกว่าเขาเก็บตังค์เก่งนะ
ครับ ครับไปเที่ยวต่างประเทศตลอด
เออเขาเก็บตังค์เก่งอันนี้อันนี้ชื่นชมเขาโอกาสที่อำนาจจะเกษียณอายุราชการนี้ก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยบารมีของหลวงปู่หุ่นที่อยู่บางขวดที่เราเคยนับถือกันให้ปกปักรักษาคุ้มครองอำนาจให้มีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
ไม่เจ็บไม่ไข้แล้วก็ไม่จนร่ำรวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นตลอดไป สวัสดีนะคะบ๊ายบาย
ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนวัดทองสำริดนะครับสำนักงานเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่ท่านผู้อำนวยการสุพจน์หวานเงินท่านบรรจุเป็นข้าราชการครูครั้งแรกที่นี่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับไปพบกับบุคคลท่านหนึ่งที่ได้ อยู่ในช่วงที่ท่านผู้อำนวยการสุพจน์เนี่ย เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนวัดทองสำริดแห่งนี้นะครับตามผมมาเลยครับผม
สวัสดีครับผมนายชัชสนุชากานาคีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทองสำริดครับ ในสมัยที่ผอ.บรรจุเป็นครูวัดทองสำริดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผอ.สุพจน์ก็ได้เป็นครูที่นี่แล้วนะครับเป็นครูในชั้นถ้าจำไม่ผิดนะครับในชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ท่านสอนภาษาไทยนะและสืบเนื่องด้วยผอ.สุพจน์เนี่ยเป็นคนบ้านเดียวกับผอ.ด้วยกันคือเป็นคนลพบุรีท่านก็ให้ความรักความเมตตาแล้วก็แนะนำในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเป็นรุ่นพี่ที่ดีเป็นรุ่นพี่ที่มีความอบอ้อมอารีแล้วเราอยู่บ้านพักด้วยกันนะครับเพราะว่าบ้านพักสมัยก่อนนั้นเป็นบ้านพักที่เป็นอาคารไม้นะครับเราเปิดหน้าต่างเราก็จะเจอผอ.สุพจน์ นะครับแล้วก็ผู้พี่ๆทั้งหมดเพราะนั้นเราก็อยู่อย่างครอบครัวนะถือว่าเป็นความอบอุ่นเหมือนครอบครัวเดียวกัน ในส่วนในเรื่องของการสร้างครอบครัวนะครับ อาจจะเป็นการว่าเป็นการสร้างครอบครัวก็ได้เพราะว่า ช่วงช่วงนั้นผอ.สุพจน์ก็ยังเป็นหนุ่มโสดอยู่ นะครับแล้วก็มี มีครูนาฏศิลป์มาบรรจุนะครับที่โรงเรียนวังเล็กวิทยานุสรณ์ นะสมัยนั้นเขาเรียกโรงเรียนของสี่สุดนะก็เป็นเป็นเพื่อนกับผอ.นี่แหละเพราะว่าบรรจุบัญชีเดียวกัน นะครับแล้วก็ท่านก็อาจจะได้คงพบรักในช่วงนั้นนะครับแล้วสุดท้ายก็ ย้ายมาอยู่โรงเรียนเดียวกันที่วัดทองสำริด นะโดยโดยมาเป็นครูภาษาไทยถือว่าเป็นการสร้างครอบครัว ที่ เซอร์ไพรส์สำหรับผอ.มากเพราะว่า เจ้าสาวก็เป็นเพื่อนผอ.ด้วยกัน
ครับผมอ๋อนะครับแล้วสุด
ก็ในส่วนของเอ่อของพ่อสุพจน์หวานเงินนะครับผอ.ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกเนี่ยจงดลบันดาลให้ท่านผอ.สุพจน์มีสุขภาพแข็งแรงนะครับอยู่เป็นมิ่งขวัญของวัดทองสำริดต่อไปเพราะว่าในอนาคตผอ.ผอ.สุพจน์จะต้องไปเป็นกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนวัดทองสำริดต่อไปครับผม
ครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนบ้านเกาะนะครับสำนักงานเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ โรงเรียนแห่งนี้นะครับเป็นโรงเรียนที่ท่านผอ.สุพจน์นะครับได้ดำรงตำแหน่ง ในสมัยนั้นเรียกว่าผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่นะครับเป็นที่แรกนะครับ เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปพบกับคุณครูที่ทำงานเคยทำงานร่วมกับผอ.สุพจน์นะครับ
ครับสวัสดีครับท่านผอ.สุพจน์หวานเงินนะครับผมสุภาพคุณคุ้นหน้าคุณคุ้นตาก็ยินดีด้วยนะครับที่ท่านได้ทำหน้าที่ตัวเองเป็นผู้อำนวยการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกรุงเทพมหานครนะครับที่สร้างสรรค์งานต่างๆมากมายผมเองมีความภาคภูมิใจนะครับในตัวของท่านผอ.สุพจน์เป็นอย่างยิ่งและก็เป็นทั้งพี่ที่น่ารักของทุกๆคนโดยเฉพาะโรงเรียนบ้านเกาะนะครับคิดถึงอยู่เสมอขอให้พี่แข็งแรงแข็งแรง
ผอสุพจน์นะคะ เป็นคนมุ่งมั่นในการทำงานนะคะ แล้วก็เรียนรู้งานได้เก่งแล้วก็เร็วค่ะ ในชีวิตราชการของผอสุพจน์นะคะ ที่เกษียณในวันนี้ก็ขอให้มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงในชีวิตเกษียณราชการนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะผอ.สุพจน์นะคะเป็น รองคนแรกของโรงเรียนบ้านเกาะนี้นะคะก็ท่านเป็นคนที่ขยันขันแข็งในการทำงานนะคะเรียนรู้งานได้เร็วนะคะก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผอ.สุพจน์นะคะมีความสุขในวัยเกษียณนี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อสุพจน์หวานเงินคะหวานเงินให้ตลอดชีวิตนะคะขอให้มีความสุขในวันเกษียณนี้หลังจากที่รับใช้ชาติมานานหลั่นล้า
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนวัดลาดโกษา เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร หม่องนี้เคยเป็น ที่ที่ผอ.สุพจน์หวานเงิน เคยมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ตอนนี้ เฮามาสัมภาษณ์ คุณครูที่เคยร่วมงานกับเรา เนี่ยจะข้าว
ผอสุพจน์หวานเงิน เป็นคนดีมีคุณธรรมมีน้ำใจ ครูขออำนวยพรขอเชิญเทพเทวาอารักษ์ทั้งหลายช่วยดลบันดาลให้ผอสุพจน์หวานเงินมีสุขภาพดีแข็งแรง และอยู่เป็นมิ่งขวัญลูกหลานต่อไปขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมก็ขออวยพรให้ท่านผอ.สุพจน์ ท่านจะเกษียณขอให้ท่านมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ขอให้ท่านมีความสุข ตลอดไปครับ
สวัสดีค่ะท่านผอ.สุพจน์คะคิดถึงนะคะ ท่านได้อยู่โรงเรียนวัดราชโกษามานี่ทำความเจริญให้โรงเรียนวัดราชโกษาอย่างมากเลยนะคะ ต้นไม้ที่เห็นร่มครึ้มอยู่นี้ก็ได้จากการบริหารงานของท่านนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขอยู่กับลูกหลาน ในวัยเกษียณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคิดถึงท่านผอ.สุพจน์มากเลยนะคะจากการทำงานที่ผ่านมาด้วยกันที่เคยอยู่วัดราชโกษา ท่านเป็นผอ.ที่มีวิสัยทัศน์แล้วก็ ให้โอกาสลูกน้องสนับสนุนลูกน้องให้พัฒนาตนพัฒนางานพร้อมพัฒนาผู้เรียนจนตัวของดิฉันเองนี่ก็ได้รับ ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเพราะท่านส่งเสริมมาก็ไม่เคยลืมท่านมาตลอดนะคะในวาระที่ท่านจะเกษียณนะคะ ก็ขอให้ท่านได้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงแล้วก็ได้รับและพบเจอแต่สิ่งที่ดีตลอดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดราชโกษาเนี่ยก็ได้เจริญรุ่งเรืองเพราะท่านผอ.ก็ขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านที่ท่านได้ให้โอกาสกับโรงเรียนวัดราชโกษาและคณะครูได้มีความก้าวหน้าในด้านต่างๆนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนวัดกระทุ่มเสือปานะครับก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่ท่านผอ.สุพจน์ท่านได้มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปสัมภาษณ์คุณครูที่ เคยทำงานร่วมกับท่านผอ.สุพจน์นะครับเชิญเลยครับผม ครับก็เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของคุณครูนะครับของโรงเรียนวัดกระทุ่มเสือปาที่มีต่อท่านผู้อำนวยการสุพจน์หวานเงินกันเลยครับ
ท่านผอ.เป็นผู้บริหารที่เป็นสุภาพบุรุษ นะครับมีความอบอุ่นมีมีบุคลิก อบอุ่นมากเสมือนหนึ่งญาติ และมีอยู่วันหนึ่งที่ผมประทับใจ ท่านเรียกเข้าไปในห้องแล้วส่งซองให้หนึ่งซอง นะครับท่านบอกว่าสิ้นเทอมแล้วลูก เหนื่อยมากแล้ว พาเด็กๆไปพักผ่อน และท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ผอ.สุพจน์หลังจากท่านเกษียณอายุการไปแล้วขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนนานครับผม
ในโอกาสนี้นะคะดิฉันขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยเจ้าพ่อเสือและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพในที่นี้ขอให้ท่านผอ.สุพจน์มีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขกับวันเกษียณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะผอ.สุพจน์หวานเงินหนูก็ขอให้ท่านผอ.สุพจน์ นะคะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปฏิบัติธรรมให้มีความสุขนะคะขอบคุณค่ะ
พวกผมเด็กวัดกระดุมเสือป่า รักผอ.สุพจน์ครับ
อาจจะมาคนละทางแต่รวมฝันไปด้วยกัน กว่าจะมา ได้ใกล้กัน ก็ต้องใช้เวลาเท่าไร ระหว่างเรา ทุกทุกคน ผูกพันกัน ด้วยหัวใจ สุขและทุกข์ สักเพียงไหนแต่ว่าใจเราใกล้ชิดกัน หากเวลาที่ผ่านพ้นไป นานเท่าไรยังไม่เปลี่ยนผัน คำคำนี้ที่มีให้กันยังไม่เปลี่ยนแปลง แต่มิตรภาพที่มีให้กัน ไม่มีวันจะจางหายไประหว่างเราจะไกลแสนไกลฉันไม่หวั่น และความรู้สึกที่เรานั้นมีจะอยู่อย่างนี้ไปนานเท่านานจะเก็บความทรงจำที่ดีไว้ตลอดไป
แต่ความจริงเราทุกคนแตกต่างกัน บนเส้นทาง อาจมีทุกข์และผิดหวัง อย่าท้อแท้จงเดินต่อไป คนคนนี้ยังเฝ้าดู อยากให้รู้ว่ายังห่วงใย อาจจะไกล สักเพียงไหน แต่ว่าใจเราใกล้ชิดกัน หากเวลาที่ผ่านพ้นไป นานเท่าไรยังไม่เปลี่ยนผัน คำคำนี้ที่มีให้กันยังไม่เปลี่ยนแปลง แด่มิตรภาพที่มีให้กัน ไม่มีวันจะจางหายไป ระหว่างเราจะไกลแสนไกล ฉันไม่หวั่น และความรู้สึกที่เรานั้นมีจะอยู่อย่างนี้ไปนานเท่านาน จะเก็บความทรงจำที่ดีไว้ตลอดไป
แด่มิตรภาพที่มีให้กัน ไม่มีวันจะจางหายไป ระหว่างเราจะไกลแสนไกลฉันไม่หวั่น และความรู้สึกที่เรานั้นมีจะอยู่อย่างนี้ไปนานเท่านาน จะเก็บความทรงจำที่ดีไว้ตลอดไป และความรู้สึกที่เรานั้นมีจะอยู่อย่างนี้ไปนานเท่านาน จะเก็บความทรงจำที่ดีไว้ตลอดไป
ท่านผอ.สุพจน์นี่เป็น เป็นผู้บริหารที่มีความสุภาพ มีความเรียบร้อย เป็นคนที่มีหลักธรรมของการดำเนินชีวิต เป็นคนดี ที่ผมเห็นแล้วว่ามั่นใจว่า คบได้นะฮะขอยินดีต้อนรับ สังคมสว สูงวัย
อ๋อดนตรีไปนะครับ เดี๋ยวเริ่มแรกเลย
เดี๋ยวใจเย็นเพิ่งได้ร้อย
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
ไม่ดึง
ร้อยเพลงมาก่อนดิ
พอกว่าพอกว่าแล้วค่อยดึงกว่าแล้วค่อยดึง
มึงก็รีบไปจังเลย
เปล่าเปล่า สกายมุมเสยหน่อย ต่ำนี้ได้ไหม
ล่วงเราไม่หลบลงงาน
แต่มิตรภาพที่มีให
ให้กัน
้กัน
ต้องเริ่มที่สระบุรี
แต่ความจริง เราทุกคน แตกต่างกัน
ครับตอนนี้เรามาอยู่ภายใต้ลมเงาของต้นไส้ ไส้ยังเกาะ
ไปไปแหลม
ไส้ใบแหลมนะครับเนี่ย พังยกมาจักหน่อยครับตอนนี้ผมอยู่ใต้ต้นไส้ใบแหลม ต้นนี้นะครับ พอสุพจน์เพิ่นปลูกไว้ตั้งแต่ต้นน้อยๆซ้ำนี่ป้านนี่ครับโอ้ยใหญ่ใหญ่มาย่างแห้งเลยวันนี้ ให้ลมเงาแก โรงเรียนวัดลาดโกษาครับ ผมว่าต้นไม้นี่ก็ดีเด้ ใบมันแหลม แหลมคักแหลมเนี่ย